ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ เอ่อพ่อแต้มพาขึ้นมาวัดปู่สำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ โอ้อยู่กลางโคกกลางป่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะครับเนาะ นะครับ ป่าไม้ ครับเนาะ ครับ มาเบิ่งแนวทางตัวเลขเพิ่นเนาะครับเนาะงวดก่อนเพิ่นก็ว่าถูกอยู่ว่าซั่นผมบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับบ่ได้ขึ้นมาเอา งวดนี้เป็นงวดแรก นะครับเนาะ ครับเบิ่งวิวทิวทัศน์จักกันนะครับเนาะ โอ้ยเป็นตาซ่อน ครับเดี๋ยวย่างไป หาเพิ่นกัน
เก้าเจ็ดศูนย์ แม่นเลย เก้าเจ็ดศูนย์ เพิ่นว่าบาทเพิ่นเพิ่นบาทเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าซื้อกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับผมโอ้ซื้อกลับไปกลับมา
อืม
แม่นนะ
อืม
วันนี้ผู้พ่อนี่เพิ่นบ่บ่บ่เอา
สอง
บ่กลับ
บ่กลับ
ครับผมโอ้เสียดายเนาะเพิ่นให้เต็มๆ
อืมซื้อ
อืม
เลย
ซื้อแต่เจ็ดเก้าเขาขายให้อยู่ว่าซั่น
ขายให้อยู่
ครับ
ขายอยู่แต่
อืม
แต่ว่าเก้าเจ็ด
บ่กลับ
เก้าเจ็ดเพิ่นบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
อืม
ซื้อแต่เจ็ดเก้า
ซื้อแต่เจ็ดเก้า
เอ้าเนาะครับผม
อืม
ขนาดขนาดเป็นเพิ่นว่าเก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสี่นะบาดนี้ก็ ศูนย์เก้าเจ็ดจังซี่นะ
ครับผมโอ
อืม
เออเพิ่น้ คันคาดสิบ่ได้เป็นจังซั่นน่ะจังได๋
ครับแม่น
ครับ
แม่น
ๆอันที่เขียนไปไป
สิ้น
บุญวาสนานี่
ใช้ถุงเสือ
ครับ
ถุงเสือก็ยังบ่ซื้อมีเนาะพ่อเนาะ
แม่นน่ะ
อืม
เพิ่นออกมาแล้วไป
อืม
ครับผม
ออกมาแล้วครับ
ครับ
ไป
เดี๋ยวเขาไปแล้วเขาไปชม
ครับว่านี่คุณ
เออไป
ครับ
พ่อ
น้ำ
ไปเดี๋ยวเขาไปติดตามมันอาจารย์เนาะครับเนาะ
ผู้เพิ่น ได้มาจากเพิ่นซื้อบ่กลับพี่น้องก็เข้า
เป็นเลขขันน้ำมนต์
โอ้นี่เป็นเลขน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์
ครับกราบนมัสการปู่ ครับเอามานำกัน
อ่านี่ครับท่านผู้ชม
เอฟ ซี
จากบ่ต้องอิหยังนักหนาไปหรอกคือ อยู่ๆนี่ก็โยนให้ได้พี่น้องเนาะเอาอ่ะให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคกัน งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี่ อ่านี่หลวงปู่นี่เขามาจากงวดแล้วครับผม ได้ยินข่าวว่าคือทุกงวดติดๆกันแท้
พวกเขาคงงวดที่งวดสามศูนย์
เขาคู่งวดสามงวดแล้วนะ
บ่งวดสามศูนย์ทั้งไงสามศูนย์ลางไหม
นี่นี่นี่งวดนั้นนี่งวดนี้
โอ้งวดสามศูนย์ยังไงครับ
นี่งวดที่ผ่านมามันให้
บ่แม่น
หึ
อันงวดสามศูนย์นั่นต่องวดนี่ก็ต่องวดผู้ก็ให้อัน
แม่นอันนี้ดิเนาะเฮากลับเอาเนาะ
สามศูนย์ลาง
ครับผม
โค้งสุดท้ายก็มาก็ยังสามศูนย์คือเก่า
อืม
โอ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
อันงวดนั้นจังได้จังแขนครับ
นี่ครับ เอฟ ซี เลข
นี่แหละนำหาแบบนี้แหละพี่น้องท่านผู้ชมนำหาแบบตัวติดๆตัวเดียวเม็ดเดียวนี่แหละ
ปูเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เป็นให้เนาะครับเนาะ เก้าศูนย์เจ็ด
เม็ดเดียวเลยยังไงเม็ด
อืม
โอ้นี่ก็เม็ด
นะครับ
โอ้บ่ต้องโอ้บ่ต้องเม็ด
เดียวคือกันบ่
ตัดเลนก็ถือว่าถูกเนาะครับเนาะ
บ่ต้องหลายเม็ดตัวนั้น
ครับผม
ครับ
นั่นแค่
เอาเบิ่งกัน
หน้าเบิ่งเลขขันน้ำมนต์นี่
เบิ่งกันใหม่บัดนี้
เรียกเรียกสามตัวนี้ก็ห้าเจ็ดสี่ อ่าสองตัวนี้ปูตัดให้เราบ่นี่
ห้าเจ็ดสี่
ครับ
สามแปดหนึ่งศูนย์
บังมีคนบ่บ่อันที่บัง
สาม แปดหนึ่งสามศูนย์
มันบังอยู่นี่
อ่าที่ ที่สามหางนี่คือคือปูกลับให้มันบ่
ครับให้
ครับผมกลับให้อ่าซับให้แล้วพี่น้องนี่ซับให้แล้ว
สับเอาให้
อืม
ก็มี ห้าเจ็ดสี่โอ้เลขที่สวยงามมากนะพี่น้องท่านผู้ชม อ่าเลขสวยงามมากเอาพี่น้องท่านผู้ชม อ่าแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ งวดประจำ
หาซื้อได้ถือรถ
หาซื้อได้ถือรถ
โอ
โอ้หาซื้อได้
ปูว่าป้า
อื
ถึกเลย
มคักแท้ว่ะ
ด
หาหาซื้อได้นี่ ถือเล่นบ่พ่อปู่
ถึกเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอาบัดนี้เมื่อเบิ่งกันนี่พี่น้องนะว่า
เอ้า
เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับเด้อ
อ่าขันน้ำมนต์
เอาอาจารย์เน้นหน่อยนะครับ
ขึ้นขันน้ำมนต์
อาจารย์เน้นหน่อยนะครับ ว่าครับประกาศไหมครับขีดนั้น
โอ้เอาปูวงกลมให้บัดนี้
วงกลม <laughs>
ใช่ไหมนำมาเนี่ยทำทำไมอ่ะ
โอ้สามตัว
ครับผมโอ้
โอ้โอ้โอ้วงกลมไหม
วงกลม
โอ้ยว่าขังซุ่มใส่เลยตัวนี้
โอ้ขังซุ่มไว้เลย
อืม
ครอบไปเบิดทุกตัวนี่
นี่นี่แหละ
ครับอยู่ในหันบนบทเบิดนะพี่น้อง มีห้าเจ็ดสี่แปดหนึ่งกับสามศูนย์
งานอยู่ได้แบบตามนั้น นี่ถ้ามันไอซื้อไปซื้อ ห้าเจ็ดแปดไปใส่ก็ได้
โอ
เอาซุ่มอันเอาซุ่มนี่ได้อาจารย์
้
ในช่วงเราตัวรองซื้อ
เป็นตัวร่องไปไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ดีครับ ตัวนี้เป็นตัวร่อง
อ่า อันนี้หมุนสีเทียซุ่ม
<laughs> หมุน
หมุนซีเทีย
หมุนสีเดียว
โอ
มีห้อดการให้หมุนซีเทียเอาปูค่ะมันขาดตัวหนึงนี่ค่ะค่ะหมุนซีเทีย
โอ้ให้หมุนสีเดียว
มันก็พอแล้ว
<laughs>
มันจะได้หันเลยจี
มันไม่อยากได้หรอกอยากใช้นี่เลยตอนนี้ขายได้หรอ
นั่นเห็นว่าปูให้หมุนซีเทียไปหาซื้อ
เอา
อยากยังครับ
ลอตเตอรี่เนาะค่ะทั้งหน้าทั้งหลังเนาะค่ะเนาะ
หาซื้อลอตเตอรี่
นี่เลย นี่เลย ไม่ซ้ำเลยใช้
น่ะ
อืม
เสียสามสนามไป
โอ้อะ
อืมหมุนซีเทีย <laughs>
หมุนสีเดียว โอ้มีเติมพร้อมเนาะ
อืม
หกตัว
นี่เอาเติม
มันเราใจตัวเล็กตัวแม่
เอาอันนั้นมันยังอัน
คันนี้ยังแม่
ตะเคียน
แม่ขาว
ค่ะ
ของตัวแม่ตะเคียน
ขันน้ำมนต์บ่
ห้าเจ็ด
เออ
อะไรเล็กตัวแม่ตะเคียนตอน
สี่
อ๋อเลข
โอ้ต้นแม่ตะเคียน
อืม
อืม
แปดหนึ่ง
เอามีมีต้นตะเคียนบ่ค่ะปุ้ยนี่
สาม
โอ้มีคนโดนไม่ตะเคียนพร้อม
อ่าบ่ เพราะมันตะคอนตะเคียนคอนรุนนะแล้วเออตะเคียนคือ
ขอนขอน
โอ้
บาดมาเบิ่งตวงเลขมักซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสี่ใบ
โอ้โหพ่อเพชรซื้อไปที่ใบแล้วบัดนี้เอา
แต่ร้องกับบริเวณกัน
โอ้ยแปดแปดเนาะแปดแปด
มา ยับมานี่ก็ได้พี่น้องยับมานี่
แปดแปดห้าแล้วรอบมึงแล้ว
เอานั่นล่ะ
โอ้ยของแท้เลย
โอ้เบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้
แต่ในที่นี้ก็มีกันแปดหาเนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยเรียกขันน้ำมนต์แม่
อ่าเลขขันน้ำมนต์ ห้าแปดแปด แม่นบ่
เป็นเบอร์เบอร์
แม่นแปดแปดห้าก็ได้
แม่
แปดแปดห้า
แม่ตะเคียนทองว่าซั่น
ห้าแปดห้าทำนองนี้บ่
แปดหาตรงนี้ได้ไง
อืม
ครับผมโอ้
โอ้ชัดเจนตัวล่ะ
อาดงามคัก
เอาเบิ่งเด้อ เอฟซีเด้อเลขสามตัวพุ่นน่ะ
อัน
ไอตัวเหลืองๆนี่
อื ม
ไอเทียนสีเหลืองนี่เป็นตัวใดนี่ปู
แปด
ห้า
แปดห้าคือเปล่า
มีห้ามีสี่มีแปด เอา
นี่ดิ
ห้าแปดเจ็ดสี่
เจ็ด
ห้าแปดแปดต้น
โอ้แม่นเจ็ดเจ็ด
เอ้าห้าห้าแปด
โอ้โอ้
ห้าแปดสี่เจ็ด
ห้าแปดสี่เจ็ด นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมอยู่มุมนี่คือตัวเลขเจ็ด
อืม เจ็ดชัดเจนอยู่เนาะเจ็ดเนาะ
ก็ใช่เนี่ย
แปดก็ชัดเจนอยู่ครับมันมาขวามือเอฟซี
ครับผมไม่เอาแค่มาจอไว้ห้องที่อาจจะขึ้นให้นานๆสักหน่อยหนึ่ง
ครับซ้ายมือมานี่ก็คือเลขเจ็ดเนาะครับเนาะ
อืมนี่นี่บ่ไกลกันหรอกครับแปดไม่มี
ขวามือคือเลขแปด
ครับผม
ครับ
เอาอาจารย์อันอันขันน้ำมนต์นี่แม่ตะเคียนยังครับนี่
ตัวใดอีกเนาะบัดนี้
อันขันใหญ่นี่ครับ
ตะเคียน
แม่ตะเคียนทองบ่คือแม่ตะเคียนหยังครับนี่
ขาว ตะเคียนขาว
ตะเคียนขาวโอ้
โอ้
โอ
เป็นเป็นต้นสดๆอยู่บ่ปู่
โอ้แม่แม่ตะเคียน้ขาว
ฮะ
ต้นสดๆอยู่บ่เฮ้ยเป็นขอน
ยังได้ความพุ่นละ
นั่งได้พร้อมมา
โอ้
<laughs> อันก็ยังบ่ตายบ่ครับ
เออ
ยังยังบ่ตาย
ย่างได้พร้อมปู่ว่า
อืม
เอองวดก่อนเราก็แม่น
โอ้ยังได้พร้อม
ถ่ายตัวเจ้าของ
ได้งวดก่อนเนี่ย
โอ้
นี่เด้อ
อืม
เฮ็ดจั่งซี้
โอ้ของ
เขาเนี่ย
มันจั่ง
คุณแม่แม่
โอ้
เห็นหมด
แม่แม่
แม่ขาว
แม่ขาวโอ้ครับผม
เอฟ ซี เบิ่งนะครับเด้อแปดห้าแปดบ่
แม่ตะเคียนขาวอะไรกันเนาะ
คือแปดแปดห้า
แม่ตะเคียนขาวนะโอ้ครับผมเนี่ย
ยางได้ความแล้วว่ายางได้
อ่าประเทศไทยพี่น้องเอาเบิ่งกันชัดๆจ้าๆได้อพี่
นะครับ
เออ
น้องตีช่วยกันได้อพี่น้องเด้อ
งวดก่อนเราก็ถือที่ได้นึงนี่ที่นี่
ตีช่วยกัน
งวดก่อนแม่เพิ่นก็ถืออยู่
ที่เราลงไปว่าที่เราลงใน
เอฟ ซีเบิ่งนะครับเด้อแต่ว่าเลขแปดนี่
ในในเฟซนะเราลง
ครับ
ชัดเจนอยู่แต่ว่าเลขตัวนั้นมันเป็นเลขห้าบ่หรือหยัง เอฟ ซี เบิ่งเอาเลขเก้าบ่หรือจังใดนั่น
เออเออ
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อ ครับ
นี่หาเห็นเพื่อนี่แหละ
ครับเบิ่งช่วยกัน
เป็น เป็นอาจเป็นว่าเครื่องตัวนึงมันอาจจะเป็น
หน่วยเป็น ก็ ก็ดีใส่ตัวมักไว้แล้วแปดหาแล้วเหรอ
เปลี่ยน <laughs> ตรงมักแล้วติ
ครับแปดห้า
เอาเอาเอฟซี
เอานะครับพี่น้องมาเบิ่ง
ใส่วิจารณญาณเบิ่งนะครับเด้อ
หมึกสีเหลืองๆกันบาดนี้หมึกสีเหลืองนี่
ตัวใด
อ่าเป็นเลขแปดเลขสี่
ครับอ่ะ ครับ
เลข
เอาห้องยับมาใส่กัน
อ่าเลขห้า
อืม
เลขเจ็ดมันมีสี่ตัวเลย
โอ้
เห็นบ่
พี่น้องนะเอาสิจับใส่ตัวไหน
ชัดเจนเลยบัดนี้
เห็นบ่
อ่าสับเล่นหกประตูเป็นแปดประตูเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับท่านผู้ชมเอาบ่ต้องโซเลยังกันยากพี่น้องเอาบัดนี้ปู่เพิ่นจัดให้เลยพี่น้องจัดให้เต็มๆเลยพี่น้องเอามาเบิ่งกัน
เอ อ อืม
อ่านี่ครับ
งวดที่แล้วเจ็ดศูนย์เก้าเนาะอาจารย์เนาะ
ปู่เพิ่นก็แปลให้เรียบร้อยแล้ว
งวดที่แล้ว เขาอ่อนเก้าเจ็ด
ต้องลงใส่กบไพบาลลงใส่ซื้อ เดี๋ยวก็สิจัก
อืม
บ่บ่ต้องใส่ชื่อใส่สำนักสงฆ์
กบไพบาลก็ตกลงก็ต้องลงมาใส่กบไพบาลแล้วก็สิจักเป็นน้ำหาพระ
โอ้ครับผม
อืม
เนี่ยเขารู้จัก
โอ้สำนักสงฆ์
สำหรับสำนักสงฆ์ธุดงค์ว่าสัตว์
ครับผมโอ
อืม้
เอาไม่ไม่ครับปู่
เราเขียนว่า
โอ้บ่เอาบ่ครับ
เอาธุดงค์
โอ้คนหูคนหูหลายบ่
คนคนอะไรไปว่าอาจารย์
อืม
โอ้ครับผมบ่เป็นหยังครับผม
อาจารย์เป็นพ่อเห็นนะนะ
เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ใหม่หาพี่น้องเอาไปชม
ยันพระอื่นเป็นบ่เห็นนะนะ
อืมยันยันเห็นสิ
อ่า ปู่ธุดงค์ปู่ธุดงค์ลึกลับ
คือธุดงค์คือเก่าน่ะ เราโคไพบาลเขาจะบ่รู้จักหรอกเราธุดงค์อ่ะ
อ่า อ่าปู่ธุดงค์เนาะปู่เนาะ
โรงงานจะอยู่
งวดวันที่หนึ่ง อ่ามีนาคม
เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับเด้อ
ใส่ว่าสัตว์
เอฟซี
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ปู่เพิ่นวงกลมให้นะครับสามตัวทั้งเทิง
มันเสียวันหาแปดมันลงมานี่
หกสิบห้า
ห้าแปดสามหาลงมานี่ก็ได้
อืม
เอาเอาลายนี่ก็ได้ เอาลายตรงลายนอนก็ได้
อืม
ห้าแปดแปดมัน
ปู่ว่า
แต่ว่าอั่น
ก็มันไปได้
แต่ว่าตัวสามศูนย์นี่ครับมาจากไสนี่
อืม
ตัวสามศูนย์นี่เด้
ตัวกันตัวร่อง
เออนะ ซื้อรถ
ซื้อ
ซื้อรถอาจารย์แล้ว
บ่ต้องถามซื้อรถ
งวดหันแต่แม่นหนูปึกคัก
ซื้อรถเอฟซี
อั่นปู่เขียนให้คักคักหนูยังบ่เอา
อ่า
ซื้อได้
บน
อืมเดินนี่ก็เดินเดินนี่เอาไปไล่ตัวเลยหาตัวเลย
เอา เอฟซี ผมขอย้ำอีกทีนึงนะครับเด้อนี่ในเลขปูงวดที่ผ่านมานะครับ
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
เนาะเห็นบ่ เพิ่นให้หน่อยหน่อยหาง
ห้าเจ็ดสี่
แปดสามหนึ่งศูนย์
บ่ครับ
บัดนี้เลขสองตัวเนาะปูเนาะ
ตัดเลนเนาะครับตัดเลนถือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลยครับเนาะ
แปดหนึ่ง
ครับเอา
สามศูนย์
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม อ่าส่วนเลข อ่าส่วนเลขที่สี่คู่สามหางสี่คู่นี่พี่น้อง สามหางสี่คู่นี่ก็เป็นเลขอ่าหมุนสองครั้ง อ่าเลขไทยหน้าหลังนะพี่น้องเด้ออ่าเลขไทยหน้าหลัง
ปกติมันสีเดียว
อ่าหมุนสี่เทีย
<laughs>
หมุนสี่เทีย
หมุนชีเดีย
หมุนสี่เทียสี่ครั้งออกมาเป็นสี่ชุดเลยพี่น้องเอาอ่ะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
ตัวหน้าตัวท้าย
ข้างหน้าตัวท้าย
อ่าหน้าหลังหน้าท้ายนะหัวท้ายก็ว่าได้
เอามาเขียนบ่เขียน
หน้าหลังหน้าท้าย
อ๋อ อย่าใช้คำว่าจะใส่
หน้าท้ายก็มีเอา
ไม่ใช่ ไม่ได้สับกับไปถ้า
เอาไป
ลูก
ผู้นวดปวดแข้งปวดขาถ้าผู้
สิบนี้ละ
จัดหนักจัดเต็มเลย
นวดได้
มันแก้ปวดขาบ่อาจารย์
เด้อพี่น้องเด้อ
ได้คือกัน
เออโอ
เอาว่ามันอัน้ว่ามันนวดให้มันบ่แม่นตัวนั้น
เอฟซี ครับผมกสิมา
แปดหนึ่งสาม
สรุปเนาะครับเนาะ
สองศูนย์หก
สรุปให้เบิ่ง ครับเลขปู่สำนักสงฆ์นี่นะครับ
ว่าผมว่ามันนวดอันนั้น
ห้า
เอา
เป็นนวดให้
แปด
เอฟซี
คนเบิ่งหลายๆอยู่ครับ
สอง
มักกะจัดขัดกะพานนะครับเด้อตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะพ่อแต้มกับบ่ทันมาเอางวดหนึ่งนะน้ำปูเนี่ย นะครับที่ให้เห็นละที่เห็นนั่นละ เก้าศูนย์เจ็ดนะเพิ่นให้ไปนะครับเนาะ ไปตัดเลนก็ถือว่าถูกละครับนี่งวดหนึ่งมีนานี่ครับ
นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม ผู้คนกับวงกลมให้อยู่ในนี้พี่น้อง
แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ
งวดก้อนนั้นผู้ให้มาตัวเลขกับผู้
มักกะจัดขัดกะพานนะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า
พ่อแต้มก็เป็นคนนำมานำเสนอเป็นสื่อกลาง
ศูนย์เก้าเจ็ด
หามาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ
อ่าศูนย์เก้าเจ็ด
เอาสำหรับคลิปนี้
บัดนี้ อ่า เอฟ ซี
มื้อนี้
ไปตัดเด่น
พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ก็ที่โชคดีกันนะพี่น้องนะถ้าผู้ใดบ่ตัดเด่นัก็อาจจะ
ขอกราบคำว่าสวัสดีคร บ
อ่า ผิดหวังหมดตาม